สวัสดีที่รักฉันมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะที่รักค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มอนุโมทนาบุญกันในเรื่องของยอดอทําบุญนะคะแม่เมื่อวันที่แล้วนะที่รักนะคะเ,เข้าแค่สูตร3ตัวข้างหน้านะคะเข้าสูตร3ตัวข้างหน้าคือ6-9 2นะคะห 9 2สองแต่ว่าเขาออก6 2สองนะคะเขาออก6 2สองเนาะอาจารย์เคก็เข้าเฉพาะเลขนั้นเท่านั้นนะคะน้ที่รักนะคะแล้วก็มีเลขอาจารย์เคมีคนถามอาจารย์เคอาจารย์ชดได้อะไรอีกได้3 8 8 3ดสของเลขทะเบียนรถเบนซ์อีกนิดหน่อยคะ่ะนะ,ะตามตามเพราะว่าปกติเราให้ตาม3มงวดไงนะคะนะงนะวดหน้าเผื่อจะออก3ามตัวตรงนะคะ <laughs> ยังมีหวังนะคะ อาพี่จ๋าสวัสดีค่ะที่ราาักค่ะนะคะตอนนี้นะคะกล่องสุ่มวันนี้ออกไปหมดแล้วค่ะนะคะวันนี้มีคนมาอ่ามีคนรับอ่ามีขนส่งม,มารับกล่องสุ่มกล่องสุ่มหมดแล้วนะคะจ้ะนะคะหายไปหลายวันไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังไปปรับสูตรใหม่มาเนี่ย นั่งคิดทั้งคืนสองสามคืนมาแล้วประมาณสามสิบหน้าได้ทำสูตรใหม่มาแล้วเรียบร้อยจะแอบกระซิบแฟนเพจว่ามีสูตรสองสองมีสูตรสองตัวหลักหลักหน่วยหลักสิบนะคะของรางวัลใหญ่ท้ายนะหลักหน่วยหลักสิบของรางวัลใหญ่แบบไม่ต้องกลับแต่แอบนะจะให้วันท้ายๆหน่อยนะคะหลังจากคิดมาตาปูตาโปนมาหลายวันแล้ว มือคนที่รักอันนีค้คิดมาจริงจริงนะคิดไม่หลับไม่นอนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยโอ้โหมันเป็นเวลาที่สมองแล่นมากนะคะนะคะใครอยากได้นะคะใครอยากได้พิมพ์คําว่าอยากได้มาอันนี้อันนี้แบบไม่ต้องกลับแต่ว่าแต่ว่าหลายหางหน่อยแต่ว่าคิดแล้วคุ้มค่าคุ้มค่ามากอันนี้เป็นอีกสูตรนึงเลยนะคะเป็นอีกสูตรนึงเลยนะคะทําเพื่อมาแก้มือโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ นะคะนะคะอ่าหลายคนหลายท่านเริ่มได้กล่องใจดีแล้วนะคะถ้าสินค้ามีตำหนิคือแตกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอัดคลิปวิดีโอไว้เลยนะแล้วส่งมาให้น้องเขาเอาจารย์แค่ยินดีรับผิดชอบทุกกรณีนะคะด้านหลังคือเราทําให้ให้ดูว่าตอนนี้มียอดเงินแต่จริงๆเยอะกว่านี้นะคะให้พี่ๆดูเนาะให้ได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญน,นะคะยอดบุญเดี๋วันนี้อาจารย์แค่จะบอกสู่2ตัวนะคะ ยอดเงินทำบุญวันนี้อยู่ที่นะคะสรุปเลยเนี่ยนะคะอยู่ที่14,700บาทอ่โหอนุโมทนาสาธุบุญค่ะนี่สำหรับคนที่โอนแล้วก็คนที่สั่งสินค้าแล้วก็มีพีพเพ่เพื่อนที่เป็นเจ้าของนะคะเขาฝากทำบุญมาด้วยนะคะแล้วก็เจ้าของโรงงานจิวเวลรี่นะคะที่เราได้ซ f อสินค้ากันเนี่ยวันนั้นอาจารย์ชัดอาจารย์เคเข้าไปที่โรงงานจิวเวลรี่พี่เขามานะคะเขาบอกเราให้กับมือ ทําบุญมาหมื่นหนึ่งนะคะการนุโมทนาสาธุบุญกับพี่เขาด้วยเช่นกันค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้อจารแค่จะปล่อยซีเอฟสินค้าอีกสัก4ี่ห้าตัวนะคะแล้วก็รวบรวมเงินทําบุญนะเผื่อว่าจะเหยียบๆสักสองแสนนะจะได้ถวายหลวงพ่อนะวัดนี้ถูกไฟไหม้นะคะอาจารย์แค่เลยทําบุญ ศาลา,าไฟไหมที่รักขาเดี๋ยวอาจารย์แคปประกาศอีกทีนะคะยอดเดิมของเราวันนั้นที่อาจารย์ชัดอาจารย์แคปประกาศไว้สําหรับยอดทําบุญที่ที่ไฟไหมนะคะที่ไฟไหมวัดอนณาเขตไฟไหมศาลาจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะไม่ได้ว่าหลวงพ่อ,อผิดพลาดหรือ,อปล่อยป่าละเลยไม่ใช่นะที่รักนะคะแล้วก็การสร้างศาลาเนี่ยตามความเชื่อของอ กลุ่มคนหรือตามความเชื่อของคนในท้องที่เนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดวัดเนี่ยถูกสาลาถูกไฟไหม้แล้วอะ่ะเขาจะต้องลื้อมาแล้วก็เริ่มสร้างใหม่นะคะ,ะเราก็จะเป็นหนึ่งในในส่วนบุญนะคะมีคนถามอาจารย์าตนะิอาจารย์แค่ว่าทําไมถึงเลือกทําบุญอ่าหนึ่งในคณะบุญที่ทํามานะมีคนถามอาจารย์แคทอาจารย์แค่ว่าทําไมเราถึงเลือก ที่จะไปทําตามป่าตามเขาตามดงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ชัดอาจารย์แค่บอกพี่ๆก่อนนะคะว่าจริงๆแล้ววัดใหญ่ๆเราก็อยากทําเราก็มีส่วนทําหลายที่นะแต่ว่าวัดใหญ่ๆเนี่ยด้วยด้วยความที่เงินถึงอยู่แล้วใช้คําว่าเงินถึงไม่ได้หมายถึงว่าเขาร่ํารวยแต่ว่าคนทําบุญเนี่ยมีโอกาสไปถึงง่ายกว่า แต่อย่างวัดต่างจังหวัดวัดวัดอนาเขตนี่อยู่ใกล้ๆก,กับชายแดนติดชายแดนเลยนะที่รักเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อาจอารย์เคก็เล็งเห็นว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นวัดต่างจังหวัดที่ขาดแคลนเนี่ยนะคะเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมีความต้องการและจําเป็นไม่ได้เกิดจากการให้ด้วยการที่ยัดเยียดพี่พี่นึกออกไหม อันนี้คือได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะนะยอดเดิมคือ69,500นะคะยอดโอนเพิ่มสำหรับสบู่แล้วก็สินค้านะคะอ, 1, อ,อ,คอีก1 5 0 0งนะขอโทษค่ะอีก15,200นะคะแล้วก็พี่แน็กจะของโรงงานจิวเวลรี่นะคะฝากทำบุญอีก1,000 0นะคะของแฟนเพจอีก1,000 0นนะคะนะที่ฝากทำบุญนอกเหนือจาก นอกเหนือจากการเซฟสินค้านะคะรวมแล้ววันนี้นะคะคือ1,4700บาทค่ะอนุโมทนาสาธุบุญ15แชร์คนดู2,500ท่านค่ะสวัสดีพีิมาเศรษฐีทุกคนทุกท่านมาวันนี้เดี๋ยวให้ชุดแรกไว้เลยนะคะให้ชุดแรกไว้เลยแล้วก็เน้นไว้เลยค่ะเลขแรกค่ะ 2,500แชร์หรือ,อยังคะใกล้แล้วใกล้ครบ2,500ัน้าร้อหแชร์แล้วนะคะใกล้ครบ2,500แชร์แล้วนะคะเลขแรกเลขแรกเก้าก้าสี่ค่ะระหวังกระดกเป็น64สี่ค่ะเก้าสีระหวังกระดกเป็น64คี่ทิรักค่ขาเกระหวังกระดกเป็น64นะทันไหมจ๊ะพิมพ์ให้หน่อยจ๊ะทิรัก พิมพ์ให้หน่อยนะแล้วจันแค่ต้องรู้ก่อนมีทูบแตกแท่งหนึ่งเห็นไหมสามตัวแตกแท่งเนึงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะจุดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กําลังจะแถมไปนะคะกําลังจะแถมไปไม่ว่าซีเอฟสินค้าอะไรก็ตามในวันนี้แถมเลขทูบที่จุดให้เรียบร้อยแล้วก็เลขสูตรของสองตัวครั้งนี้จะเป็นนะคะพิกข้างหน้าข้างหลังนะที่รักนะกจา๋าทันบอค่ะ จ็ดสามเจ็ดสามค่ะที่รักเจ็ดสามเจ็ดสามค่ะทีนะ่รักค่ะเจ็ดสามค่ะนะเจ็ดสามค่ะนะคะ สามเจ็ดสามขอเปลี่ยนได้ไหมคะที่รักขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดได้ไหมขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดได้ไหมคะจะได้ไม่ต้องกลับเอ๊ะพูดยังไงนะ <laughs> ขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดค่ะที่รักจะได้ไม่ต้องกลับคะ่ะจะได้ไม่ต้องกลับคะ่คะที่รักนะคะต่อไปจ้ะสองตัวตัวที่สามคะ่ะสูตรที่หนึ่งนะตัวที่สามคะ่ะ นะตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับนะฮะเรื่องไงสี่ห้าสี่ห้าชุดที่หนึ่งค่ะสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าต่อไปค่ะเป็นเหวนยสวยเช่นกันพี่พี่เห็นแล้วจะหลงรักอาจารย์เคเอาสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเน้นให้ก่อนเนาะเดี๋ยวเน้นให้ก่อนนะคะวอสี่สามไปเลยค่ะเน้นให้สี่ห้าและสามเจ็ดเน้นให้สี่ห้าและสามเจ็ดค่ะเน้นให้สี่ห้าและสามเจ็ดค่ะนะคะสิบสี่ธันวานับไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่จ๋านะคะสินค้าจันเข้จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะร่วมรวมอาทิตย์นะร่วมรวมอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่า บางพื้นที่ก็ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ช้าแต่บางพื้นที่พอดีว่าจันเคสมีส่งสองที่เนาะที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ที่ต่างจังหวัดด้วยบางครั้งสินค้าของต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะต้องไปลงคลังของภาคนั้นๆก่อนแล้วถึง